ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยถึงบ้านแล้วนะคะก็ เจ็บแผลมากนะคะปวดแผลหลายแล้วก็ยาเขาให้กินได้แค่หกชั่วโมงต่อเทื่อนะคะดังนั้นกินหลายบ่ได้นะคะก็ต้องรอมันหกชั่วโมงจั่งสิได้กินนะคะตอนนี้เจ็บบอกบ่ถูกเลยเจ็บแบบสุดๆที่สิออกมาบอกก็คือว่าหนึ่งแม่น้อยสิบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ทางนั้น Facebook แล้วก็ทางบ้าน YouTube นะคะแต่จะออกคลิปให้เบิ่งว่า กินอยู่จั่งใดช่วงพักผ่อนช่วงนี้นะคะเพราะว่ามื้อนี้เจ็บเจ็บปากเจ็บถึงที่สุดเพราะมันเป็นมื้อที่สอง เป็นมื้อที่แผลมันกำลังเริ่มแบบ ระบม แต่ถ้าพี่น้องหลายคนว่าเออเป็นหยังคืออั่นฟ้าวเฮ็ดออกมาให้เบิ่งบ่แม่นค่ะเพราะว่าแม่น้อยอยู่แบบนี้มันก็ต้องเฮ็ดกินเองนะคะแล้วกลับมาถึงมันก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าท้องมันอืดนะคะเพราะท้องมันอืดเนี่ย เฮาสิบ่เฮ็ดอิหยังมากินนี่มันบ่ได้เดะค่ะเพราะมันอืดแล้วแม่นั่งบ่ได้นอนบ่ได้มันสิตายนะคะคือท้องมันอืดลำไส้เราบ่ทันได้เฮ็ดงานจากการที่เราอดอาหารตั้งแต่ เอ่อสี่ทุ่มของวันอาทิตย์จนกระทั่งมื้อเช้าของวันอังคารจั่งได้กินนะคะดังนั้นลำไส้เรามัน มันแห้งมันมันมันบ่มีอิหยังว่าง่ายๆ พอเรากินหยังลงไปนี่ลำไส้มันก็เริ่มจะ อาหารมันเริ่มไหลลงตามลำไส้ไปแล้วมันออกบ่ได้ แม่น้อยก็เลยกลับมาบ้านเสร็จก็ จำเป็นนะคะสิบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะจำเป็นสิต้องหอบสังขารอันป่วยๆเนี่ย หอบแผลนี่ไปย่างอยู่ในห้างนะคะหลายพ่อใหญ่ย่างนำก้นนะคะซี้เอาสิเอาหยังก็ให้เลาหยิบให้แล้วก็มาจ่ายเงินนะคะแล้วเลาเป็นคนหิ้วขึ้นมาบ้านให้ แต่สิให้เลาเฮ็ดให้เลาเฮ็ดบ่ได้ดอก มันเป็นไปบ่ได้เพราะฝรั่งเขาสิเฮ็ดอาหารแบบเราเนี่ยมันลำบากและอีกอย่างหนึ่งการที่สิไปยืนเว้าแล้วให้เขาเฮ็ดให้นี่ มันเมื่อยเป็นสามเท่าสี่เท่าฉะนั้นก็เฮ็ดเอาเองเลยอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดมันเฮ็ดจำเป็นมันก็ต้องเฮ็ดเพราะเรา ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้กินนะบ่แม่นว่าอวดเก่งหรืออวดฉลาดเจ็บสิตายยืนเฮ็ดน่ะน้ำตาเล็ดน่ะบ่มีไผรู้เดะ มันเจ็บเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเจ้าสิต้องกินเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่ได้กินบัดนี้คันล้มลงรู้โตอยู่แล้วว่าถ้าล้มลงเตียงเนี่ยมันก็คือเจ็บเลยล่ะทีนี้ มันก็สิลำบากแรงเลยทีนี้ดังนั้นก็ต้องเฮ็ดเตรียมใส่หม้อไว้ไอ้เห็นต้มจั่งซั้นไว้แล้วก็สิกินจั่งซั้นไปจนบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วก็มื้ออื่นสิมีเมนูใหม่ออกมาให้เบิ่งบ่มีนะคะก็สิกินตัวนั้นให้มันหมดเพราะว่าที่ต้มไว้ตรงนั้นก็คือเพื่อว่าเจ้าของอยากก็ทีนี้ก็ให้พ่อใหญ่ตักใส่ถ้วยอุ่นมาให้ข้าวก็หุงไว้แล้วก็คือ ถึงเวลาก็ฮ้องเอิ้นเลาแล้วก็ตักแล้วมาวางไว้ให้ในเตียงนี่ให้กินนะคะ สำหรับน้ำขิงก็เฮ็ดไว้นั่นก็คือ ตอนแรกสิเทใส่ในกระป๋องพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเทบ่ให้เทดอกเดี๋ยวสิอุ่นให้กินร้อนๆเอาก็เลยเท่ากับว่า เราจะรินมาให้ทีละแก้วจั่งซี้ ข้างที่นอนแม่ใหญ่น้อยรินมาให้ทีละแก้ว ซดไปแล้วก็ พอสิกินอีกเดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มน้ำเราก็สิมาถามว่าใส่น้ำใส่ใดแล้วเราก็สิไปอุ่นมาให้ ลำบากนะคะการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบ่แม่นว่าง่ายนะคะบ่ได้สบายนะคะยิ่งจะบ่มีญาติพี่น้องยิ่งเจ้าอยู่จั่งซี้คือจั่งแม่น้อยนี่มันต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง บ่ไผอยากสิมานั่งออซอแอแซะให้มันเจ็บทรมานเจ้าของดอกแต่ถ้าคุณบ่เฮ็ดน่ะคุณสิได้กินบ่บ่ได้กินเดะค่ะ เมื่อยบ่เมื่อยนอนร้องไห้พู้นล่ะเมื่อกี้นี่มันเจ็บ มันเริ่มเจ็บแผลแล้วถ้าเราบ่ย่างมันก็ยิ่งเจ็บเดะพี่น้องหลายคนว่าให้นอนอยู่ซื่อมันนอนบ่ได้ค่ะถ้าคุณนอนน่ะมันจะเกิดพังผืดในถึงว่าไอ้ไอ้อวัยวะของเราในร่างกายนี่มันบ่ได้ตีงคีงนี่มันยิ่งเจ็บมันยิ่งอักเสบนะคะแต่ถ้าคุณสิลุกสิย่างมันแฮ่งเจ็บแฮ่งกว่าเก่าสิดีที่สุดก็คือคุณต้องย่างดู๋ๆลุกดู๋ๆขยับดู๋ๆเหมือนกับเราเป่าลูกโป่งน่ะ เราให้มันมีความยืดหยุ่นในร่างกายถามว่าเจ็บบ่เจ็บเจ็บสุดๆ สามสี่มื้อแรกนี่บ่ต้องห่วงดอกตอนนี้น่ะจับโตไปหม้องใดก็ร้อนวืดๆนะคะดีแต่อาการไข้บ่ขึ้นถ้าเกิดมีอาการผิดปกติก็ต้องกลับโรงพยาบาลอย่างด่วนนะคะบ่แม่นว่าบ่ระบ่ได้ระแวดระวังตัวเองระแวดระแวงตัวเองที่สุดนะคะตอนนี้แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความรักความห่วงใยก็บอกพี่น้องไว้ก่อนว่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่าอ่านนะคะบอกเลยว่าอ่านมันตอบบ่ไหวนะคะมันหลายมันหลายก็เพราะความรักความห่วงใยของพี่น้องมีให้แม่น้อยก็อยากตอบทุกคนแต่ว่ามันเมื่อยค่ะมันอยากพักผ่อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันยื้อแขนยื้อขาบ่ไหวแม่น้อยก็นอนอยู่จั่งซี้ยื้อไปตอบนี่แต่ละเทื่อมันก็ทรมานอยู่นะคะต้องพลิกคิงบ่อยๆค่ะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วเตียงนอนของแม่น้อยมันเป็นเตียงนอนที่ต่ำพ่อใหญ่ถามเปลี่ยนอยู่ว่าไปนอนห้องเลาบ่เพราะเตียงเลามันสูงเวลาแม่น้อยนั่งลงข้างเตียงเนี่ยมันสิได้ลุกขึ้นไปได้เลยมันสิพอดีกับเรานั่งครึ่งแอวน่ะประมาณครึ่งแอวมันก็สิสูงของแม่น้อยนี่ถ้าลุกขึ้นนั่งปุ๊บนี่ส่ำหัวเข่านะคะเสื้อสิดันขึ้นจากเลยช่วงหัวเข่าขึ้นมาก็สิลุกขึ้นไปได้ทรมานอยู่แต่ว่ามันบ่นอนบ่ติดเพราะว่าแม่น้อยเคยติดนอนเตียงนอนเตียงนอนตัวนี้แล้วแล้วมันทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้แล้วถามว่าคอมพิวเตอร์ยกไปของคุณได้บ่มันเหาะยกไปได้ขี้คร้านย้ายหม้องนะคะในอย่างหนึ่งพ่อใหญ่มานอนห้องนี้เลยก็ได้แล้วแม่ใหญ่ไปนอนห้องพุ่นก็ได้แต่ว่าบ่อยากเปลี่ยนมันมันบ่ชินแล้วมันเป็นห้องที่เราเคยนอนแล้วมันก็บ่ชินเราเคยนอนจั่งซี้แล้วเราก็เลยต้องนอนต่อไปเพราะมันสะดวกแม่น้อยก็ติดกับที่นอนเจ้าของแล้วนะติดกับความเป็นโตของเจ้าของแล้วจั่งซี้ก็ต้องมาบอกเล่าพี่น้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอกค่ะช่วงอาทิตย์นี้แม่น้อยก็ต้องรักษาตัวนะคะเดี๋ยวก็นอนกินกินกินยาแล้วก็หลับๆตื่นๆนะคะช่วงนี้เพราะมันปวดแผลนะคะมันคงนอนยิ่งยาวบ่ได้แม่น้อยก็จะเปิดโทรทัศน์เปิดรายการนั้นนี่การนี้ทิ้งไว้เป็นหมู่นั่นแหละเพราะว่าเวลานั้นเราตื่นขึ้นมาหูเราได้ยินมันก็ยังว่าเออก็หลับต่อไปมันกล่อมอะนะมันก็สิกลิ้งๆไปปะไปมาๆอยู่ระยางเตียงกับเตียงสามสามฟุตบ่ถึงสามประมาณสามฟุตน่ะสามฟุตครึ่งเตียงเดียวนะคะก็สิได้สำหรับตัวแม่น้อยกลิ้งไปกลิ้งมานะคะก็บ่ต้องเป็นห่วงแม่น้อยยังสู้ๆนะคะยังสู้ๆเสมอนะคะนี่แหละบอกเรานำเรื่องราวของชีวิตว่าบ่ได้บอกออกมาบอกว่าอวดเก่งแต่ว่าคุณจะต้องมีความเข้มแข็งคุณจะต้องสู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเพราะการอยู่เมืองนอกมันบ่ง่ายๆมันพี่น้องคนใดที่อยู่เมืองนอกยังบ่เจ็บบ่ป่วยยังบ่รู้สึกหรอกค่ะแต่พี่น้องที่อยู่เมืองนอกที่เจ็บป่วยยังมีญาติพี่น้องหรือว่ามีคนดูแลนี่หรือว่าไอ้นั่นนี่มันก็ดีไปของแม่น้อยพ่อใหญ่น่ะบ่ให้เฮ็ดพ่อใหญ่จะเฮ็ดกับข้าวให้น้อยแม่น้อยกินเองแต่ว่า แม่น้อยว่ามันกินบ่ได้ฉันเจ็บท้องฉันจะต้องต้มน้ำขิง ยืนบอกสามเทื่อมันก็ขี้คร้านอธิบายกัน สู้ดีเราเฮ็ดเองฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวมาพักผ่อนนะคะ การกินอาหารมันก็บ่เหมือนกันสิไปยืนบอกนะแฮ่งเมื่อยกว่าเก่านะคะเฮ็ดเองดีกว่านะคะ ใช้ชีวิตเคยใช้ชีวิตแบบนี้แล้วแม่น้อยถือว่ามันบ่ลำบากดอกแม่น้อยก็ใช้ชีวิตแบบโตคนเดียวแบบนี้มานานแล้วมันก็บ่ลำบากดอกนะคะก็เพียงแต่ว่าเอออยากมาชี้แนะอยากจะมาบอกพี่น้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงนะคะมีอะไรยังสู้เสมอนะคะด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ